ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้านะครับ เมื่อวานฮั่งเส็งเจาะทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเป็นแนวทางต่อเนาะฝากไว้แนวทางต่อ สำหรับฮั่งเส็งวันนี้เดี๋ยวผมดูตัวเปิดก่อนนะครับ ฮั่งเส็งประจำวันศุกร์ที่ 12ฮั่งเส็งเปิด 037 ครับ10 แต้มบวก 76 นะครับ โอเคครับฮั่งเส็ง ประมาณนี้เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ โอเคฮั่งเส็งเด่น 09 ครับผม เจาะครับ 00 99 ผมว่าอาจโอกาสจะเบิ้ลเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคแป๊บนึงครับ 10 50 แล้วก็ 09 89 80 19 โอเคครับ100ใส่9ครับผม ก็เล่นบนล่างตรงไปกลับนะครับบนล่างตรงไปกลับ แล้วก็ถ้าเป็น3ตัวก็ถ้าอยากแตก3ตัวก็คูณ3หรือคูณ6กลับไปนะครับ หวยผมทุกตัวเล่นบนล่างตรงไปกลับนะครับไม่มีแต่บนแต่ล่างเนาะ เล่นปลอดภัยที่สุดครับ บนล่างตรงไปกลับเชื่อผมนะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งผมว่า มันปิด10แต้มพี่น้องล่างใช่ไหมโอกาสที่จะเป็นพี่น้องล่างน่าจะเป็น5089หรือไม่ก็7009นะผมก็จะเผื่อๆไว้แล้วครับยังไงก็ลอง เผื่อๆไว้แล้วเล่นถ้าเราไม่ใครไม่สนใจจับคู่อะไรก็เล่นอย่างที่ผมเจาะไปแล้วกันเนาะถ้าใครไม่ชอบเจาะก็รูดครับรูด0วิ่งบนรูดล่าง0เนาะผมว่า09น่าจะมาเช้านี้ครับ ยังไงลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับขอขอบคุณมากครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามนะครับช่วยสนับสนุนกันไปยาวๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ